สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Special Talk ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เรามีนัดกันในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ เพื่อที่จะมาพูดคุยถึงประเด็นเด่นที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook Money and Banking TV คู่ขนานไปกับการเงินธนาคารค่ะโดยในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวโน้มความผันผวนของตลาดหุ้นทั่วโลกที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะแน่นอนว่าแต่ละตลาดนั้นได้รับผลกระทบจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงแต่หนึ่งในตลาดที่ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยนะคะและสามารถสร้างสถิติ all time high ได้นั่นก็คือตลาดหุ้น NASDAQ นั่นเองค่ะดังนั้นจะเห็นได้ว่าหุ้น NASDAQ นะคะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหุ้นในกลุ่ม Mega Trend ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามกระแสของโลกนะคะตามความต้องการของคนหรือว่ามนุษย์ที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตได้และสามารถสร้างอัตราเติบโตของผลกำไรได้เป็นอย่างดีจากที่ผ่านมาดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้แหละค่ะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีน่าสนใจอย่างไรและมันเป็นการเปิดโอกาสนะคะการลงทุนที่มากกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยและ 2 จังหวะที่บอกนะคะว่า all time high ไปแล้วสำหรับตลาดหุ้น NASDAQ แล้วเราจะมีการกำหนดจังหวะอย่างไรนะคะในการที่จะเข้าไปลงทุนเพื่อสร้างโกรธให้กับพอร์ตการลงทุนของท่านและ 3 ค่ะเป้าหมายไหนเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจที่สุดในหุ้นกลุ่มเหล่านี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณคมสัน ผลานุสนธิค่ะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์จากทางด้านของบลจ. Asset Plus ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณคมสันคะเชื่อว่านักลงทุนหลายๆท่านนะคะกำลังมองหาโอกาสการลงทุนนะคะในรูปแบบที่ลงทุนยาวมีโอกาสของการเติบโตซึ่งก็ถือว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมีการพิสูจน์ตัวเองในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาว่าสามารถยืนได้อย่างแข็งแกร่งนะคะเหนือตลาดแต่ว่ามาณปัจจุบันค่ะอยากจะให้คุณคมสันช่วยประเมินภาพสักหน่อยนะคะเนื่องจากว่าตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้เริ่มมีการปรับฐานอีกรอบหนึ่งหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังคงมีความน่าสนใจหรือเปล่าคะ
ครับ <coughs> ก็แน่นอนนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยตั้งแต่
ค่ะ
หลังจากที่โควิดมันสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนะครับผมว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยจะรู้จักเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นนะครับโดยเป็นภาคบังคับก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
work from home นะครับหรือเรื่องของการ ใช้ชีวิตอยู่ในอะไรที่มันต้องเปลี่ยนไปนะครับการซื้อของออนไลน์เนี่ยบางคนทำไม่เป็นก็ต้องทำให้เป็นนะครับหรือว่าการที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะ
ในช่วงโควิดเนี่ยก็เจอกันไม่ได้ถูกไหมฮะก็ต้องใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอย่างแบบ Zoom หรือ Microsoft Teams อะไรต่างๆพวกนี้ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวเรามากๆนะครับว่าพฤติกรรมเราเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วพอสมควรผมไม่ได้บอกว่าหลังโควิดเนี่ย เราจะไม่ใช่คนที่เหมือนเดิมแต่ว่าอะไรที่มันได้มีการทดลองว่าในช่วงโควิดเนี่ยทำแล้วมันดีขึ้นหมายถึงว่าอย่างเช่นการประชุมเนี่ยอย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็เป็นเหมือน
ค่ะ
virtual conference ถูกไหมฮะก็ผมว่ามันเป็นถ้าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ปรับปรุงประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตในการทำงานเนี่ยเรื่องนี้
ค่ะ อืม
มันก็จะอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็จะ
ค่ะ
ให้ประโยชน์กับ ผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้หมายถึงว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจากก่อนหน้าโควิดเนี่ยที่โอเคกระแสเรื่องของ Digital Disruption เนี่ยมันก็มาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่หลังจากนี้
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันเร่งตัวมากขึ้นให้ทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสในการลงทุนหรือว่าในธุรกิจกลุ่มนี้ยิ่งจะมีการเติบโตที่เร็วขึ้นนะครับกว่าที่เราคาดการณ์แล้วก็สูงขึ้นครับผม
ค่ะถ้าเรามองไปถือว่ากลุ่มเทคโนโลยีก็อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เรียกว่าณปัจจุบันเป็นเมกะเทรนด์ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะกระจายรูปแบบของเทคโนโลยีออกไปในสาขาไหนได้บ้างคะเพื่อที่จะให้นักลงทุนได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับก็จริงๆผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้
ค่ะ
สิ่งที่เทคโนโลยีนะครับมันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยก็จะมี2มิติก็คือมิติแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องขององค์กรหรือบริษัทนะครับแน่นอนเทคโนโลยีเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเข้ามาenhance
ค่ะ
หรือว่าทำให้เพิ่มประสิทธิภาพการทำธุรกิจให้ดีขึ้นนะครับวันนี้เราคงได้ยินบ่อยในเรื่องของ Digital Business Transformation นะครับเรื่องของ Cloud Data เรื่องของ Infrastructure ที่ต้องดีขึ้นเรื่องของซอฟต์แวร์อันนี้คือกลุ่มหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการทำให้บริษัทดีขึ้นแน่นอนทุกคนอยากจะทำให้องค์กรดีขึ้นมีผลกำไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทตรงนี้มาก อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของผู้คนนะฮะหรืออะไรก็ตามที่เทคโนโลยีสามารถเข้ามายกระดับคุณภาพชีวิตได้นะครับวันนี้เราพูดถึงฟินเทคนะครับพูดถึงการใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
Product แห่งอนาคตอย่างเช่นรถไฟฟ้านะครับบริษัทอย่าง Tesla หรือว่าพวกหุ่นยนต์ผ่าตัดต่างๆนะครับพูดถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตในหลายๆแง่เช่นกลุ่ม e-commerce ที่ทำให้การซื้อของเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พูดถึง digital lifestyle ต่างๆการดูทีวีวันนี้เนี่ยเราแทบจะไม่ได้ดูทีวีในช่องธรรมดาแล้วนะครับเราเลือกดูทีวีได้เป็นแบบตามที่เราชอบเลย
ค่ะ
YouTube เองหรือว่าจะอะไรก็ตามเองเนี่ยมันมีความเฉพาะเจาะจงกับผู้บริโภคมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะ เล่าให้ฟังต่อนะฮะในแง่ของตัว ตัวเลขแล้วกันว่าอย่างเรื่องแรกที่ผมพูดถึงไปเรื่องของ
ค่ะ
การ transform business ให้มันเป็นดิจิทัลมากขึ้นเนี่ยคือทุกวันนี้เม็ดเงินที่ใช้ในการทำเรื่องพวกนี้เนี่ยมันโตขึ้นปีละ10กว่าเปอร์เซ็นต์ 18% ต่อปีนะครับแล้วก็ผมว่า
ค่ะ
ในหมวดนี้มันมีธุรกิจหรือมีบริษัทที่ได้ประโยชน์โดยตรงอย่างเช่นพวก IT Consultant นะครับการที่จะคุณจะอัปเกรดตัวเองเนี่ยมันต้องมีที่ปรึกษาเราทำเองไม่ได้หรอกนะครับในโลกทุกวันนี้ที่องค์กรเนี่ยอยากที่จะทำเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ทำเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีบริษัทที่เติบโตได้ดีนะครับส่วนกลุ่มที่2เนี่ยที่ผมกล่าวไปก็คือเรื่องของ
ค่ะ อืม
Cloud นะครับถามว่าวันนี้เองผมเชื่อว่าในโลกเนี่ย
ค่ะ
เราอ่ะยังอยู่บนระบบเซิร์ฟเวอร์แบบเดิมกันอยู่เยอะนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้ ผู้บริหารองค์กรหรือว่าอีเวนต์บริษัทผมเองเนี่ยเราเองเนี่ยก็กำลังจะก้าวไปสู่เรื่องของ Cloud แล้วเพราะว่ามันประหยัดลงจริงๆต้นทุนถูกลงความปลอดภัยมากขึ้นนะครับทำให้การเติบโตของกลุ่มนี้เนี่ยก็อยู่ที่ระดับเกือบๆ
ค่ะ
20% ต่อปีอันนี้คือกลุ่มหนึ่งที่จะเห็นประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่แบบเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กลุ่มที่3อ่ะอันนี้ จริงๆแล้วใกล้ตัวแต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไกลคือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวก
ค่ะ
infrastructure ของ IT เช่น Semiconductor ธุรกิจ Semiconductor นะครับถามว่าวันนี้เองเนี่ย
อืม
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราเนี่ยทั้งเล็กลงแล้วก็ใช้ได้นานขึ้นนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพดีขึ้นเยอะมือโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
5G กำลังจะมานะครับพวกนี้ บริษัทหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตชิปพวกนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เหมือนเป็นรากฐานของธุรกิจดิจิทัลทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เองก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เรียกได้ว่านอนมาแน่ๆเพราะว่าเป็น foundation หรือเป็นแบบถามว่า 5G จะมาเนี่ยนะครับ มันเร็วขึ้นมากก็จริงแต่ว่าชิปที่จะต้องใช้เนี่ยจะต้องมีขนาดเล็กลงมากแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมากนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานขององค์กรนะครับแล้วก็แน่นอนกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์
ค่ะ
as a service นะครับถามว่าวันนี้เองเนี่ยตอนนี้เรากำลังใช้กันอยู่เนี่ย web conference อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
โปรแกรมพวกนี้เนี่ยมันมาช่วยให้การดำเนินธุรกิจของเราถามว่าโควิดเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่รูปแบบการทำธุรกิจแต่ไม่ได้เปลี่ยนโอกาสในการทำธุรกิจนะครับวันนี้เราเองเนี่ยได้มาอย่างทาง
ค่ะ
Asset Plus ก็ได้มาแชร์มุมมองกับทาง TNN นะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ฟังได้ลองฟังดูนะครับก็เป็นรูปแบบใหม่ๆนะครับที่แบบเราไม่ต้องมีห้องส่งแล้วถามว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรที่ไหนก็ได้นะครับเรื่องของพวกซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับในหลายๆแง่มุมแล้วก็การเติบโตเนี่ยก็สูงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น4
ค่ะ อืม ค่ะ
ธุรกิจย่อยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องขององค์กรละกันที่มันจะทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะในส่วนหนึ่งเนี่ยมีการมองถึงโอกาสในการยกตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นได้ไหมคะว่าใน4รูปแบบธุรกิจนี้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานขององค์กรพอจะมีบริษัทไหนที่เราคุ้นหูบ้างเพื่อที่ว่าคุณผู้ชมจะได้นึกภาพว่าอ๋อมันคือบริษัทนี้เองที่มีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจจะได้ relate ได้ถูกว่าถ้าหากว่าเราจะมองในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือบริษัทแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับอย่างกลับไปที่กลุ่มแรกนะฮะกลุ่มที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
digital transformation เนี่ยบริษัทที่เป็น IT Consultant ใหญ่ๆอย่างที่ Accenture นะครับที่เรารู้จักนะฮะเมืองไทยก็มีให้บริการหรือว่า
ค่ะ
SAP SAP อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับท
อืมี่
ก็ถามว่าใครวันนี้ใครจะทำงาน
ค่ะ
transformation ธุรกิจให้เป็นดิจิทัลเนี่ยก็ต้องพึ่งพาบริษัทเหล่านี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้เนี่ยเรียกได้ว่ามี backlog หรือ มีคนที่จะรอใช้บริการอยู่อย่างต่อเนื่องอันนี้คือกลุ่มแรกนะครับถ้ายกตัวอย่างบริษัทที่เห็น
ค่ะ
กลุ่มที่2กลุ่มของ Cloud เนี่ยนะครับวันนี้คนที่เหมือนมีส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจ Cloud มากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ก็คือ Amazon นะครับคือ
ค่ะ
AWS กับของ Azure ซึ่งเป็นของ Microsoft นะครับก็เป็น 2ยักษ์ใหญ่ในโลกของ
อืม
IT นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคนที่กำลัง ตามมาติดๆนะครับในฝั่งของเมืองจีนเราเองก็หนีไม่พ้นหัวเว่ยหรือว่า
ค่ะ
Alibaba นะครับที่ก็มีการ
อืม ค่ะ
ขยายธุรกิจ Cloud เนี่ยออกมามากขึ้นวันนี้เองในเมืองไทยเนี่ยหัวเว่ย Cloud เนี่ยก็มีคนที่เอาไปใช้มากขึ้นเหมือนกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นโลกของมหาอำนาจแข่งกันระหว่างอเมริกากับจีนในแง่ของ เรื่องของตัวเรื่องของเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็เห็นในสงครามตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามองไปที่กลุ่มที่3เมื่อกี้เรื่องของ Infrastructure หรือ Semiconductor เนี่ยนะครับบริษัทดังๆในโลกที่เราเคยได้ยินอย่างเช่น
ค่ะ
Intel นะครับหรือว่า
อืม
ถ้าเป็นบริษัทที่จริงๆแล้วคนที่เทคโนโลยีไฮเทคสุดในโลกเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันนะครับชื่อไต้หวัน Semiconductor TSMC นะครับวันนี้เป็นคนที่ผลิตชิปขนาดเล็กที่สุดในโลกได้แล้วเพื่อที่จะรองรับเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
5G หรือว่าเรื่องของเกี่ยวกับ Autonomous Driving ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับก็กลุ่มพวกนี้เองก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นรากฐานของธุรกิจดิจิทัลก็ว่าได้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายธุรกิจ Software as a Service อันนี้ผมว่ามีเยอะแยะไปหมดนะครับบริษัทอย่างเช่น Microsoft นะครับเราใช้กันอยู่ทุกวัน
ค่ะ
อย่างตอนนี้ที่ฮิตๆหน่อยก็คือ Zoom นะฮะที่เป็นการประชุมออนไลน์นะครับหรือการทำ virtual conference หรือว่าถ้าบริษัทที่มีคนในเมืองไทยใช้กันเยอะมากขึ้นก็คือ
ค่ะ
Salesforce ที่ดูเรื่องของCRM นะครับบริหารจัดการยอดขายบริหารจัดการลูกค้านะครับพวกนี้เองก็จะมีการประยุกต์ใช้กันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะมันเป็นกลุ่มธุรกิจเดียวเหรอคะที่เรามองว่ามันมีความน่าสนใจถ้าหากว่าเรามองแตกยอดออกไปนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเห็นภาพที่เป็นรูปแบบของโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook นะคะหรือแม้กระทั่ง Apple นี่ภาพชัดเจนนะคะแล้วเราอาจจะมองถึงโอกาสในการสื่อสารผ่านรูปแบบของ เว็บที่เราไปคุยกันไปแชทกันอันนี้ถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจไหมคะในช่วงนี้นะคะ
ครับก็แน่นอนฮะผมขอให้ดูนะฮะชีวิตของผู้คนในช่วงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือผมข้ามกลับมาละในฟากของสิ่งที่เรียกว่าการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนนะครับถามว่าเนี่ยในช่วงเดือนเมษาเนี่ยที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยฮะอันนี้ข้อมูลจากทั้งโลกนะครับเขาบอกว่าในเดือนเมษาเนี่ยมีการประชุมนะครับบน
ค่ะ ค่ะ
Zoom นะครับโดยมีคนประชุมกันบน Zoom เนี่ย300 ล้านรายนะครับเทียบกับเมื่อช่วงธันวา19คือปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่10ล้านราย30เท่านะครับในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์หรือการประชุมกันออนไลน์อันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่แบบเรียกได้ว่าตรงๆเลยว่ามันไม่มีทางเลือกที่จะต้องคือเรายังต้องประชุมต้องเรียนกันต่อไปก็ต้องเรียนออนไลน์นะครับกลุ่มที่2นะครับการซื้อสินค้าเราก็เปลี่ยนไปนะครับเราไม่สามารถไปซื้อ
ค่ะ
สินค้าต่างๆหรือบริการที่ห้างสรรพสินค้าได้เราก็ต้องอย่างถ้าที่อเมริกาเนี่ยคุณก็ต้องสั่ง Amazon มากขึ้นที่เมืองจีนคุณก็ต้องสั่ง Alibaba มากขึ้นที่เมืองไทยเองเนี่ย
ค่ะ
Grab ที่วิ่งกันแบบเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับหรือว่าพวกที่เป็น Food Delivery ต่างๆนะเขาบอกว่ายอดขายเนี่ยในช่วงไตรมาส2เนี่ยโตขึ้น 40% นะครับอันนี้กลุ่ม e-commerce เนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆนะครับถามว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ได้ลองสั่งออนไลน์แล้วเนี่ยเริ่มติดใจเพราะว่าสะดวกไม่ต้องไปหิ้วของเองเดี๋ยวนี้เรื่องของถุงพลาสติกก็ไม่แจกกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือมาส่งถึงที่บ้านเลยเรารู้อยู่แล้วว่าเราใช้อะไรอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงและกลุ่มสุดท้ายที่เราเห็นชัดๆก็คืออยู่บ้านนะฮะช่วงโควิดไม่มีอะไรทำครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Netflix ครับก็คือโอ้โหเราก็ดู
ค่ะ
Netflix กันทั้งวี่ทั้งวันนะฮะในช่วงที่ผ่านมาไม่มีกิจกรรมจากยอดโต
ค่ะ
15-16 ล้านคนนะครับในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วยังมีอีกหลายธุรกิจนะครับที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปว่าอย่างเช่นฟินเทคนะครับในช่วง
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยการใช้จ่ายออนไลน์แน่นอนมันก็ต้องใช้ผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตซึ่งคนที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นพวกธุรกรรมผ่านทางวีซ่ามาสเตอร์การ์ดก็มีการเติบโตขึ้นนะครับ อีกธุรกิจหนึ่งอันนี้อาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ว่ามันก็เริ่มมีเทรนด์ที่มาขึ้นเรื่อยๆอย่างคือพวกผลิตภัณฑ์ในอนาคตนะครับอย่างเช่นรถไฟฟ้าที่ผมอยากจะพูดก็คืออย่างหุ้นอย่างบริษัทอย่างเทสลาเนี่ยฮะวันนี้บริษัทเทสลาเนี่ยมีมูลค่าตลาดที่สูงกว่าบริษัทโตโยต้าไปแล้วนะครับที่เป็นบริษัทที่ผลิตรถน้ำมันใหญ่ที่สุดในโลกยอดขายต่อปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า10ล้านคันวันนี้เทสลาผลิตรถอยู่แค่300,000 300,000 คันเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นแล้วว่าผู้คนเนี่ยนะครับยังได้มีการ
ค่ะ
ใช้บริการหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่กล่าวไปเรื่องของ อะไรก็ตามอีคอมเมิร์ซที่ยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็แน่นอนสุดท้ายครับเมื่อกี้บางคนดู Netflix แต่บางคนก็ดูของฟรีก็ไปดู YouTube นะครับหรือบางคนที่ผ่านมาก็เล่น
ค่ะ
TikTok กันเยอะนะครับแล้วก็ TikTok ก็ทำเงินให้หลายคนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยผมว่าในฝั่งของภาคของผู้บริโภคเนี่ยมีโอกาสมากมายเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ้อ
เม็ดเงินถามว่าวันนี้เม็ดเงินโฆษณาเนี่ยไม่ได้อยู่ในแทบไม่ได้อยู่ในธุรกิจสื่อทั่วไปแล้วไปอยู่ในสื่อที่แบบอย่างเงี้ยฮะเป็นเขาเรียกเป็น
ค่ะ
New TV แล้วนะครับคน
ค่ะ
เลือก บริโภค สื่อหรือคอนเทนต์เนี่ยตามที่ตัวเองต้องการนะเพราะฉะนั้นช่องทางวันนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปแต่ถามว่ารูปแบบในการสื่อคอนเทนต์มันก็มีอยู่เหมือนเดิมนะฮะหมายถึงว่าคนชอบเรื่องธุรกิจคนชอบเรื่องภาพยนตร์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเจาะจงมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมมองว่าอะไรก็ตามที่เป็น channel ที่เป็นทางด้านดิจิทัลเนี่ยมันจะเข้ามาทดแทนแบบ รูปแบบเดิมๆครับ
ค่ะเราให้น้ำหนักเอาไว้ไหมคะว่าในกลุ่มธุรกิจเหล่านี้อันไหนมันมีความน่าสนใจมากกว่ากันหรือว่าทุกๆธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัลเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนี้เขามีความน่าสนใจเหมือนกันหมดนะคะ
ก็จริงๆแล้วผมมองว่ามันมีหลายมิติเหมือนกันนะครับอย่างอันนี้ผมขออนุญาตยกกลับไปพูดถึงกองทุนของเราละกันคือต้องบอกว่าที่
ค่ะ ค่ะ
Asset Plus เนี่ยเรามีการทำกองทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ไล่มาตั้งแต่ถ้ายุคแรกเลยเนี่ยคือกองทุน SP Robot ที่เราเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่าเรามองว่าระยะยาวเนี่ยมันต้องมาแน่นอนว่าเรื่องของโรงงานจะต้องอัปเกรดตัวเองไปใช้
ค่ะ
robot มากขึ้นใช้ระบบ automation มากขึ้นนะครับหรือว่า AI ที่เอามาช่วยในธุรกิจนะครับประมวลผลข้อมูล Data ต่างๆเพื่อที่จะตอบสนอง ความต้องการของลูกค้านะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งแต่ว่าคำว่า robot เนี่ยอาจจะออกแนวที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุตสาหกรรมมากหน่อย มันก็จะขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่โอเคอาจจะมีความผันผวนได้บ้างนะครับกับอีกกลุ่มถัดมา
ค่ะ
เรามีการออกกองทุนชื่อว่า SP Disrupt อันเนี้ยเราเจาะไปเลยว่าธุรกิจไหนก็ตามที่สามารถ disrupt คนอื่นได้ซึ่งปกติเนี่ยธุรกิจเหล่านี้ก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับวันนี้Facebook Google มา disrupt TV ถูกไหมฮะAmazon มา disrupt Alibaba เนี่ยมา disrupt การค้าขายการค้าปลีกแบบเดิมๆมาเป็นพวกออนไลน์นะครับหรือว่า อีกหลายๆบริษัท Microsoft อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นCloud เนี่ยมา disrupt ธุรกิจเซิร์ฟเวอร์เดิมหรือการที่ต้องแบบทุกวันนี้บริษัทต้องมีห้องเซิร์ฟเวอร์เย็นๆเนี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไปโยนไปที่
ค่ะ
cloud ได้หมดเพราะฉะนั้น ธุรกิจ disrupt เนี่ยในกอง disrupt ก็จะมีธุรกิจที่น่าสนใจหลายๆตัวที่เป็นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยที่เราเพิ่งออกไปล่าสุดก็คือตัว iHealth ที่เป็น Innovative Healthcare ถามว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่คนเราเฝ้ารอนะฮะคือเรื่องวัคซีนโควิดนะครับ
คุณคมสันคะ
เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยนะครับถามว่าการจะลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะไม่ได้เฉพาะเทคโนโลยีธรรมดาละจริงๆในกลุ่มสุขภาพเทคโนโลยีทางด้านการค้นวัคซีน
ค่ะ
หรือว่า telemedicine นะครับวันนี้เราได้ยินว่า telemedicine มากขึ้นวันนี้สามารถพบคุณหมอได้ทางอย่างเงี้ยฮะที่เราเหมือนที่เราคุยกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลไม่ต้องมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นอันนี้เองก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็คือผมว่าในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยกองทุนหรือว่า
ค่ะ
บริษัทที่เกี่ยวข้องก็จะมีการแบ่งหมวดประมาณนี้ฮะว่าอะไรที่เฉพาะเจาะจงด้านไหนแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยแน่นอนก็จะมีโอกาสการลงทุนที่แตกต่างกันครับ
ค่ะส่วนหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมก็อยากจะทราบแล้วค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของโควิดเนี่ยนะคะแต่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีสตรองมากคือแข็งแกร่งกว่าตลาดอื่นๆทั่วโลกเลยนะคะมองจาก NASDAQ ที่สามารถจะปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลายๆคนเริ่มมาอยากจะตีมูลค่าของมันค่ะคุณคมสันคะว่ามันแพงไปแล้วหรือยังจังหวะนี้ Circle ของหุ้นในกลุ่มนี้มันอยู่ในระดับที่แพงไปไหมจะเข้าไปซื้อได้หรือเปล่าถ้าซื้อตอนนี้กลัวจะติดดอยให้คำแนะนำกับนักลงทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าเราต้องกลับมาดูก่อนว่าภาพตลาดหุ้น การลงทุนในหุ้นโดยรวมเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยถือเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดแล้วต้องบอกว่าหุ้นเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจที่สุดในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยต่ำเตี้ยติดลบกันทั่วโลกพร้อมกันนะครับรวมถึงมีการใช้นโยบายอัดฉีดเข้ามาทั้งทุกประเทศในโลกพร้อมกันเป็นประวัติการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เงินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทั่วโลกเนี่ยที่อยู่ในใครบริหารก็ตามเนี่ย ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะทยอยเข้าลงทุนในหุ้นใช่ไหมครับถามว่าการลงทุนในหุ้นวันนี้เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเราเองเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนทุกคนน่ะพร้อมที่จะจ่ายยอมจ่ายแม้กระทั่งของแพงนะครับกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีดีกว่าไปอยู่จ่ายของถูกไปอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
old economy นะครับอย่างหลายๆธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่จะโดน
ค่ะ
disrupt เนี่ยถามว่า PE มาเหลือแค่ 7-8 เท่าแต่ว่าคุณอยู่ไปเนี่ยมันกำไรมันก็มีแต่ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าคุณยอมที่จะไปจ่ายแพงกว่าโอเคคำว่าแพงกว่ามันก็คงมีจุดหนึ่งที่อาจจะแบบไม่ควรจะจ่ายแล้วแต่ผมมองว่าวันนี้
ค่ะ
ณเลเวลปัจจุบันเนี่ยยังเป็นจุดที่จ่ายได้นะครับผมยอมจ่ายให้กับบริษัทอย่างเทคโนโลยีที่ PE ประมาณสัก20 เท่า 25 เท่าแต่ให้ผลกำไรเติบโตปีละ
ค่ะ
25% 30% อย่างเงี้ยผมว่าคุ้มค่านะครับซึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็อยู่ในภาวะประมาณอย่างนั้นนะฮะว่าตอนนี้บริษัทเทคโนโลยีที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย มีแนวโน้มการเติบโตของกำไรก็อยู่ประมาณสักเฉลี่ยผมว่า 30% น่ะบวกลบนะครับในอีก2ปีข้างหน้า ค่า PE เนี่ยก็ยังอยู่บริเวณนี้ฮะประมาณสัก
ค่ะ
25-30 เท่าโดยเฉลี่ย นะครับซึ่งถามว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าถ้าย้อนกลับไปโหคำว่า PE 25 เท่า 30 เท่าเนี่ยโหแพงมากแต่ถามว่าวันนี้เราอยู่บนภาวะที่หุ้นไทยเนี่ยซึ่งเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีทิศทางที่จะดีขึ้นเร็วๆเนี่ยเราหุ้นไทย
ค่ะ
PE เกือบ 20 เท่านะฮะถูกไหมครับวันนี้เพราะฉะนั้นถามว่าเราจ่าย
ค่ะ ค่ะ
25 เท่าแต่เราได้ growth หรือได้ความเติบโตที่เราคิดว่าน่าจะมาแน่ๆเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่า แต่ถามว่า timing เนี่ยว่าเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่าจังหวะเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคงต้องเลือกเอาแต่ผมอะ
ค่ะ อา
normally หรือปกติแล้วอะเป็นคนชอบซื้อหุ้นเวลาที่มันแดง
ค่ะ
ซึ่งจะสวนกับความรู้สึกของผู้คนว่าจะไปไล่หุ้นตอนที่มันขึ้นเพราะฉะนั้นผมสมมติตั้งเป้านะครับว่าวันไหนใครติดตามเนี่ยดัชนี
อืม ค่ะ ค่ะ
NASDAQ เนี่ยดูเลยครับวันไหนที่ราคาฟิวเจอร์มันแดงๆเนี่ยผมว่าวันนั้นน่ะก็คือวันที่คุณซื้อได้แล้วก็ใช้วิธีการคือเน้นทยอยสะสมไปนะครับอย่าไปท่มวันเดียวให้หมดนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเราจะซื้อหุ้นที่
ค่ะ อืมุ
bottom ได้วันไหน นะครับแต่
ค่ะ
จำไว้ให้ขึ้นใจว่าให้ซื้อหุ้นวันที่มันแดงๆนะครับในภาวะอย่างนี้ แล้วทุกอย่างมันจะดีเองครับ
ค่ะ ยิ่งผันผวนมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นจังหวะที่ดีของนักลงทุนนะคะในวันที่ปรับตัวลงแรงมากๆนะคะคำถามต่อไปค่ะคุณคมสันคะในกรณีของการลงทุนเนี่ยในหุ้นเรามองแค่ NASDAQ อย่างเดียวหรือเปล่าคะจำกัดเฉพาะในสหรัฐหรือเปล่าหรือว่ายังมีตลาดอื่นๆที่เขาน่าสนใจที่ทางด้านของ Asset Plus เนี่ยให้มุมมองเอาไว้หรือว่าให้น้ำหนักการลงทุนเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยของผมเนี่ยเรามีกองทุนหนึ่งที่เน้นลงทุนเฉพาะหุ้นที่เมืองจีนนะครับชื่อว่า
ค่ะ
Evo China หรือว่า Evolution China นะครับซึ่งอันนี้เราจะแตกต่างจากคนอื่นแน่นอนเพราะว่าเราโฟกัสไปเลย2กลุ่มหลักๆที่เราเชื่อว่าเมืองจีนเนี่ยยังมีศักยภาพที่จะโตมากอย่างเช่นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคอันนี้อาจจะมาต่อเรื่องของเทคโนโลยีว่านอกจากประเทศอเมริกาเนี่ยผมมีทิ้งไว้แล้วว่าประเทศจีนเนี่ยแหละเป็นประเทศที่จะก้าวขึ้นมาแข่งขันกับอเมริกาได้อย่างทัดเทียมและมีโอกาสที่จะแซงหน้าอเมริกาด้วยซ้ำอย่างวันนี้เนี่ยนะครับบริบทสำคัญที่มีการต่อสู้กันอยู่อย่างมากคือเรื่อง
อืม
5G ซึ่งวันนี้จีนเนี่ยเรียกได้ว่าล้ำหน้าทุกคนไปหมดแล้วนะหัวเว่ย
ค่ะ
5G เนี่ยเรียกได้ว่าทุกคนพร้อมอยากจะใช้แต่ว่าวันนี้โดนอเมริกาบล็อกอยู่ว่าใครใช้หัวเว่ยเลิกคบนะ 5G ไม่ต้องขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าจีนเนี่ยนะครับมีประชากรพันกว่าล้านคนเนี่ย 1,400 ล้านคน วันนี้เนี่ยคนจีนเนี่ยผมว่าเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยเกิน 60-70% แล้วทุกคนจะต้องมี Account Alibaba ทุกคนจะต้องมี Account WeChat นะครับ WeChat Pay อะไรต่างๆนี้แล้วก็เมืองจีนเนี่ยเรื่องของการจ่ายเงินแบบใช้
ค่ะ
facial recognition อะไรนี่เขาไปไกลมากแล้วนะครับแล้วก็เขาน่าจะเป็นชาติแรกที่ implement 5G แบบจริงจังเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเผลอๆเนี่ยจะได้เห็น business model ใหม่ๆนะครับในเรื่องของธุรกิจเนี่ยจากเมืองจีนก่อนที่อื่นด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในบริษัทหรือหุ้นในประเทศจีนเนี่ยเรามีการศึกษาแล้วก็มีการเข้าไปลงทุนจริงเนี่ยมาสักระยะหนึ่ง 2-3 ปีแล้วก็พบว่าโหเป็นประเทศที่มีโอกาสมากๆแล้วก็ เรียกได้ว่าอาจจะไปหาหุ้น growth ของเมืองจีนเนี่ยที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับที่กำไรเนี่ยโตระดับ 60-70% เนี่ยได้ไม่ยากเลยนะครับก็ผมคิดว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจมากๆในแง่ของกลุ่มเทคโนโลยีครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่มาช่วยแชร์ข้อมูลมุมมองต่อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีซึ่งถือว่าสามารถสร้างโอกาสการเติบโตให้กับพอร์ตนักลงทุนได้แล้วก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ตลาดหุ้นไทยไม่มีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีน้อยมากครับหุ้นไทยหาแทบไม่ได้ครับผม
ค่ะ อ้อ ค่ะดีเลยค่ะไว้โอกาสหน้าจะขอเรียนเชิญมาพูดคุยกันใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ